ไปดูเรื่องแรกเลยแล้วกันเพื่อการไม่เสียเวลานะคะ ชาวอุยกูร์ค่ะ
ที่ประเทศจีนนะครับ วันนี้คณะรัฐบาลไทยซึ่งนำโดยคุณภูมิธรรม และก็ คุณทวีสอดส่องนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับสื่อมวลชนของประเทศไทยนะครับ ก็เดินทางไปถึงจีนตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะ
วันนี้ก็มีภารกิจต่อเนื่อง ภารกิจที่บอกว่าทำความจริงให้ปรากฏวันนี้มีแต่ละจุดแต่ละพื้นที่นะครับ ที่ทั้งสองทีมสองคณะที่แยกกันแล้วนะครับ ระหว่างคุณภูมิธรรมแล้วก็คุณทวีเนี่ยไปจุดไหนที่ไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกัน แต่ทีนี้ ก็จะมีเรื่องของเมื่อวานลองมาทวนกันดูนิดหนึ่งนะครับ ภาพที่ปรากฏออกมาเมื่อวานนี้ คุณภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่นำคณะสื่อมวลชนแยกกันไปหนึ่งคณะเนี่ยนะครับรวมทั้งคุณพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม และก็สื่อมวลชนแยกกันไปฝั่งละหนึ่งคณะ เพื่อไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ถึงที่พักถึงที่บ้าน ซึ่งแต่ละคนก็บอกว่าการได้กลับมาบ้านเนี่ยรู้สึกดี เพราะอย่างน้อย10 ปีที่จากไปจากบ้านเมืองเนี่ยบ้านเมืองก็เปลี่ยนไปมาก และการกลับมาเนี่ยแรกๆหลายคนก็อาจจะรู้สึกกังวลนะครับว่าเกรงว่าจะถูกควบคุมตัว แต่เมื่อกลับมาแล้วก็ปลอดภัยครับ
ค่ะ
และก็รู้สึกว่าสิ่งที่ถูกข่มขู่ไว้ก่อนหน้านี้ไม่เป็นความจริง
อืม
พอกลับมาแล้วพวกเขารู้สึกดี และก็ยืนยันว่า
ค่ะ
มีประเด็นหนึ่งเรื่องจดหมาย พวกเขาไม่เคยเขียนนะครับไม่เคยเขียนจดหมายขอความช่วยเหลืออย่างที่เป็นข่าว และก็ยืนยันนะครับว่าช่วง 10 ปีที่ผ่านมาไม่มีประเทศที่ 3 หรือหน่วยงานไหนเข้าไปให้ความช่วยเหลือ หรือขอรับตัวนอกจากทางการจีนเท่านั้น
อืม
นั่นคือ ภาพที่ปรากฏเมื่อวานนี้
ค่ะทีนี้เราจะต้องมาดูกันหน่อยว่าภาพที่ปรากฏออกมาเมื่อวานแล้วดูภาพรวมของการพูดคุยกับชาวอุยกูร์นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ให้สัมภาษณ์ค่ะเกี่ยวกับภาพรวมของวันแรกที่ได้ไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ก็บอกเลยค่ะพอไปถึงปุ๊บเรียกว่าทำงานทันทีลงจากเครื่องบินปุ๊บก็ไปแต่ละจุดเลยที่จะต้องไปพบกับชาวอุยกูร์แต่ละพื้นที่เดินทางลำบากจริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านแต่ละคนนั้นเขาอยู่ห่างไกลกันมากแล้วเมือง
ครับ
มณฑลซินเจียงอุยกูร์เนี่ยใหญ่กว่าประเทศไทยเราถึง3 เท่า
ครับ 3 เท่าครับ
การจะเดินทางไปไหนแต่ละทีเนี่ยค่ะไปกลับ5ชั่วโมง ดังนั้นมันก็มีความยากลำบากเหมือนกันในการเดินทางแล้วยิ่งภูมิประเทศของเขาค่ะเป็นทั้งภูเขาเป็นทั้งทะเลทรายด้วยดังนั้นก็ถือว่าการเดินทางยากพอสมควรแต่เราสามารถที่จะไปพบแล้วก็พูดคุยได้หลายคนเลยเมื่อวานนี้ทั้งคนที่ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวและมีความสุขดีรวมไปถึงคนที่ได้รับบาดเจ็บเราก็ได้พูดคุยกับเขาด้วยคุณภูมิธรรมบอกขอโทษประชาชนด้วยแล้วกันค่ะเพราะว่ามีเรื่องหนึ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมไปเยี่ยมเขาแล้วเราคนไทยไม่สามารถที่จะเห็นหน้าสีหน้าสีตาของเขาว่าเขารู้สึกยังไงได้แบบชัดๆเต็มๆ คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าการเบลอหน้าชาวอุยกูร์ทั้งหมด คือการพูดคุยกับทางการจีนแล้ว แล้วก็พูดคุยกับชาวอุยกูร์เองด้วยว่าพวกเขาอยากจะให้เรานำเสนอข่าวพวกเขาได้ แต่อยากจะให้เบลอหน้าเขา เนื่องจากว่า มันมีหลักเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน
ครับ
มีหลักเรื่องของเสรีภาพต่างๆ แล้วบางคนเขาก็ไม่สบายใจว่าเขาเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านเขาได้ไม่นานเอง
อืม
เขาก็อยากจะอยู่อย่างสงบสงบค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดเผยใบหน้าของเขาออกไปแบบชัดๆ บางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นกลับมาก็ได้ รองนายกภูมิธรรมระบุนะคะว่า เรื่องนี้มันไม่ควรจะมีใครหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นค่ะ หรือว่าเอามันมาด้อยค่าความเป็นจริง เราควรจะอยู่กับความเป็นจริงทุกอย่าง แล้วสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทำก็คือการเชิญสื่อมวลชนไป แล้วเป็นสื่อมวลชนจาก ทีวีโทรทัศน์
ประเทศไทยนี่แหละ ครับ
ช่องต่างๆ สื่อหนังสือพิมพ์ สื่อออนไลน์ แล้วแต่ละสื่อล้วนแต่มียอดคนดูคนติดตามจำนวนมาก ดังนั้นจึงถือว่าเป็นการ แสดงออกอย่างโปร่งใสแล้วว่าต้องการให้ทุกคนรับรู้ว่าเราได้มาเห็นอะไรบ้าง การนำสื่อไปครั้งนี้ ย้ำนะคะว่าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ดังนั้นก็ไม่อยากให้มีดราม่าออกมา ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม กรณีที่สื่อมวลชนไทยเวลาจะไปทำข่าวต่างประเทศแต่ละครั้งค่ะ ไม่ใช่แค่กรณีนี้กรณีเดียวหรอกค่ะ อย่างเช่น กรณีรัฐมนตรีท่านไหนก็ตาม หรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะมีภารกิจไปปฏิบัติราชการในต่างประเทศ ทุกๆ ครั้งค่ะ ก็จะมีการจัดเหมือนเป็นพูลออกมา
ครับ
พูลในที่นี้ก็คือว่าสื่อมวลชนไปเพียงแค่สำนักหนึ่งสองสำนัก
อืม
แล้วก็ถ่ายทำข่าว ถ่ายทำภาพทั้งหมด แล้วก็เอามาแบ่งให้กับสื่อมวลชนอื่น ๆ เป็นลักษณะของพูลออกมา แบบนี้เองมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมจึงไม่สามารถเอาสื่อมวลชนทั้งหมดไปได้ ดังนั้นเรื่องนี้ มันต้องอยู่บนฐานความจริงค่ะ ว่าถ้าไปต่างประเทศก็ต้องเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ
ครับ ก็คือเหตุผลที่ เอาไปทั้งหมดไม่ได้ก็ได้อธิบายแล้วนะครับก็คือ ในเมื่อมีข้อจำกัดก็หมายถึงค่าเดินทางค่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็วิธีการทำงานวิธีการจัดสรร
ค่ะ
ภูก็คือส่งมาใครจะใช้ก็ใช้เอาไปนำเสนอแบบไหนก็ว่ากันไป
ใช่เลยค่ะ
นะฮะซึ่งตัวเนี้ยคุณภูมิธรรมก็ย้ำนะครับว่าโอ้อย่าได้พูดถึงกันมากเลย
อืม
ทีนี้หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยอย่างนี้ครับว่าแล้วที่ต้องเบลอหน้าเนี่ยทางการจีนเขาขอ อันเนื่องมาจากว่าชาวอุยกูร์ที่อยู่ที่นั่นเขารู้สึกไม่สบายใจซึ่งเมื่อกี้คุณชฎาก็บอกไปแล้วนะครับว่า เรื่องมันจบไปแล้วก็ไม่อยากให้พูดถึงกันมากนักนะฮะแล้ว ไอ้คนที่สงสัยที่อาจจะสงสัยมากครับพี่อีกอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงเป็นตัวจริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
จัดฉากหรือเปล่า
จัดฉากหรือเปล่าจัดฉากหรือเปล่านี่แหละครับที่พูดกันเยอะประเด็นจัดฉากอ่ะยังไม่พูดถึงแต่ตัวจริงหรือเปล่าก็นี่ไงครับก็มีสื่อมวลชนไปเหมือนกัน และที่สำคัญเนี่ยคือถ้าไม่ใช่ตัวจริงก็คงจะตอบคำถามอะไรกันไม่ได้มากมายขนาดนั้นหรอกนะครับ ส่วนครอบครัวที่ไปพบหมายถึงชาวอุยกูร์ ที่คณะของทางการไทยไปพบในครั้งนี้เนี่ยมีเกณฑ์แบบไหนเลือกไปแบบไหนหรือเฉพาะที่เตรียมกันไว้เท่านั้น ไม่ครับงานนี้ทางคุณภูมิธรรมก็บอกว่ามีอยู่2ทางครับ2กรณีกรณีที่1ก็คือขอพบกับ40คนที่เราเพิ่งจะส่งกลับไป เมื่อเร็วๆนี้นี่เองถือว่าเอา40คนก่อนเป็นหลักนะฮะ แล้วถ้า เมื่อวานคุณภูมิธรรมก็พูดอยู่นะว่าถ้าโชคดีเนี่ยหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็อยากจะพบกับคนที่ กลับมาก่อนหน้านั้นแล้วประมาณปี57 58นะครับ ซึ่ง วันนี้คุณภูมิธรรมก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าโชคดีที่ได้เจอทั้งสองส่วนและก็รู้สึกสบายใจขึ้น งานนี้ก็ถือว่าได้ไปติดตามนะฮะแล้วก็ได้ ส่วนเกณฑ์อื่นๆไม่มีแล้ว ไอ้ที่พูดเรื่องว่าด้วยการคัดเลือกครอบครัว แต่ถ้าหากว่าใครยังคิดว่ามีการจัดฉากอีกเนี่ย เอางี้ไหม ไปหาล่ามมานั่งดูนั่งฟังด้วยกันเลยก็ได้หรือถ้าคิดว่าจะเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักก็ พร้อมที่จะให้พิสูจน์และก็ เชื่อว่าพิสูจน์ได้ทั้งหมด เพราะครั้งนี้ทำไปแบบโปร่งใสมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับพอตอนที่เขาพูดคุยกันเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าชาวบ้านหมายถึง
ค่ะ
ชาวอุยกูร์ที่กลับไปนะครับ เขาดีใจน้ำตาไหลออกมาแล้วก็ตามภาพข่าวที่ปรากฏเนี่ยนะครับหลายคนฟังดูภาพเสียงสายตา แต่ว่าอาจจะมีการเบลอหน้าบ้างแต่ถ้าดูจากอากัปกิริยาอย่างภาพที่เห็นเนี่ยมันก็เห็นได้ว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไรครับ
ใช่เขากำลังน้ำตาไหลกำลังร้องไห้นะคะแล้วก็เล่าถึงความคิดถึงที่มีแต่ครอบครัวคุณภูมิธรรมก็เลยบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่า ถ้าคุณเห็นแบบนี้คนที่เขาจะมาน้ำตาไหลได้ขนาดนี้ ถามหน่อยเถอะ เขาไม่ใช่ดาราหนังนะเขาไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดนะ จะให้เขามาบีบน้ำตาแบบนี้ทำได้จริงๆหรือ
ครับ
อันนี้คือคนธรรมดาทั่วไปดังนั้นอย่าไปคิดเลยว่าเรื่องนี้เป็นการจัดฉากมีเสียงคุณภูมิธรรมพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะไปฟังกันค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์ไปละเมิดสิทธิ์เขา เรามาเนี่ยเราก็ไม่ได้มาในลักษณะมาเยี่ยมผู้ต้องหาหรืออะไรมาลักษณะที่มาเยี่ยมเยียน มาถามทุกข์สุขเขาเท่านั้นเองนะครับ จริงๆ ถ้าพูดกันตามหลักเรื่องนี้จบตั้งแต่เขาขึ้นเครื่องบินของประเทศจีนกลับแล้ว เพราะการขึ้นไปบนเครื่องบินก็ถือว่าเป็นอำนาจอธิปไตยของประเทศเขาภารกิจเราจบ แต่ว่าเราไม่ได้มีภารกิจเพื่อทำแค่นี้ เรารู้ว่าเป็นความกังวลใจของเรา ตั้งแต่เริ่มต้นในการที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ก็ยากลำบากแล้ว เพราะมันมีความเกี่ยวพันกับหลาย ๆ ส่วน ซึ่งมีการมุมมองที่แตกต่างกัน เราพยายามเลือกทางเดินที่ดีที่สุดที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุด เมื่อมาถึงเรารู้ว่ายังมีความห่วงใย ยังมีความคับข้องใจนะครับเราก็ได้พยายามเชิญสื่อนะครับ ทุกส่วนเนี่ยที่บอกไปแล้วแล้วก็พยายามที่จะได้เห็นได้เจอจริงๆนะครับแล้ว <coughs> ก็ถือว่าเขาก็อำนวยความสะดวกเยอะนะครับแล้วถ้าพวกท่านทั้งหลายเป็นพยานได้ว่าพอมาถึงเนี่ยก็คือเต็มที่เดิมเขาขอให้แค่5คนเอง เหตุผลว่าในบ้านเขาเนี่ยมันแคบ ผมก็บอกว่าโอ้ยเชิญมาจากประเทศไทยแล้วบอกไม่ให้เขาเข้าไปดูอ่ะ แล้วดูแค่2คนอ่ะมันแต่ละช่องมันไม่เหมือนกันแม้จะภูผมก็เลยบอกว่าก็ให้สื่อเขาเลือกกันเองว่าจะมีตัวแทนเข้ามานั่งอยู่2คน มาซึ่งท่านก็จะเห็นว่าก็ไม่พอเพราะพวกผม5คนเนี่ยก็ครบแล้วยังมีล่ามมันต้องมีล่ามทั้งภาษาอุยกูร์เป็นภาษาจีนภาษาจีนเป็นภาษาไทยไทยคุยจีนจีนไปคุยกับอุยกูร์อุยกูร์คุยกับเจ้าตัวคุณก็ดูว่าเราใช้เวลาที่มันยากลำบากเหมือนกันนะครับแล้วก็เสียงจากการสัมภาษณ์ ทั้งภาษาอุยกูร์ภาษาจีนเราเปิดกว้างเลยก็ท่านก็อัดมาพร้อมหมด มีใครคิดว่าจัดฉากก็ไปหาล่ามมาแล้วก็มานั่งดูนะครับก็ถ้ายังรู้สึกว่า จะเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักผมว่าพิสูจน์ได้ทั้งหมดเพราะว่าเราทำครั้งนี้เราโปร่งใสหมดนะครับแล้วก็จะเห็นว่าการแสดงความรู้สึกเนี่ย มันห้ามไม่ได้นะฮะไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดนะบอกให้ร้องไห้ร้องได้เลยอันนี้เขามาถึงเขาพอ ตาน้ำตาซึมซึมคอคอไม่มีอะไรมากพอแต่พอถามว่าดีใจไหมที่ได้มีโอกาสหรือรู้สึกยังไงเนี่ยน้ำตาไหลออกมาเลยพวกท่านเห็นโดยทั้งหมดนะครับ ผมเนี่ยแตะมือเขาอะเบาแต่เขาก็บีบ มือ จนแม้กระทั่งผู้หญิงนะก็ที่เป็นพี่สาวเขาเนี่ยนะก็บีบมันแสดงออกได้ชัดเจนแล้วผมคิดว่า จริงๆเกือบไม่ต้องอธิบายอะไรเลยท่านดูภาพฟังเสียงดูสายตาดูอารมณ์ความรู้สึก ภาพมันตอบทั้งหมดแล้วเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นจากความจริงตอบได้ง่ายกว่าแล้วเพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่ดาราหนังไทยไม่ใช่ดาราซีรีส์ไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดเพราะนั้นท่านดูแล้วท่านวินิจฉัยเอานะครับแล้วผมอยากให้สื่อบางส่วนใจกว้างขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนผมให้ความสำคัญที่สุดเป็นคนที่ดูแล้วก็ตัดสินใจนะครับ
ถ้าคุณชฎาท่านผู้ชมสังเกตดีๆตอนที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ สังเกตเห็นอดีตสื่อมวลชนอาวุโสของเราไหมครับ
คุณจิรายุนะคะ
คุณจิรยุห่วงทรัพย์เมื่อวานคุณจิรยุเองก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะนำเสนอเป็นสกู๊ปเป็นตอนๆว่าตอนที่ไปพบกับชาวอุยกูร์ถึงที่นั่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะมานำเสนอทั้งเป็นภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เอาสื่อสารให้เห็นภาพ
ให้เห็นชัดๆเลย
และภาพที่คุณภูมิธรรมพูดถึงนี่นะครับจะเป็นไปอย่างที่ว่าไหมก็รอดูได้ เจอมืออาชีพก็ไปเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
คุณจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยค่ะเดิมทีเป็นอดีตสื่อมวลชนแล้วก็เคยทำรายการ1ล้านไมล์กับจิรายุซึ่งรายการนี้ก็เคยไปพื้นที่ซินเจียงอุยกูร์มาแล้วด้วยดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับเป็นย้อนรอยกลับไปในพื้นที่ที่คุณจิรายุเนี่ยเคยทำรายการอยู่
ครับ เรียกว่าเชี่ยวชาญ
และไปได้เห็นเลยว่าในพื้นที่ณตอนนั้นที่เขาทำรายการ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะคะ
ทีนี้วันนี้ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ให้สัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีจุดหนึ่งที่บอกว่าการได้ไปเยี่ยมชาวอุยกูร์1 ใน 40 คนที่ถูกส่งตัวกลับจากไทยที่เมืองคาซือ เมืองที่ว่านี้อยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ครับ นะฮะซึ่งมีหนึ่งในนั้นเป็น1 ใน 40 คนที่เพิ่งจะเดินทางกลับบ้าน เขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่า ในวันที่เดินทางถึงสนามบินเนี่ย ครอบครัว ไปรอต้อนรับ พ่อแม่และพี่สาวไปรับถึงเครื่องเลยนะตอนกลับมาถึงบ้าน ไม่ได้มีการถูกกักตัว แล้วก็โอ้คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอกัน12 ปี กลับถึงบ้านครอบครัวไปรับ โอ้น้ำตาแน่นอนนะครับชายชาวอุยกูร์นี่เล่าถึงสาเหตุ อ้าวแล้วทำไมเขาต้องออกจากบ้านของเขา ออกจากพื้นที่ออกจากเมือง เขาเล่าว่าในช่วงที่เป็นวัยรุ่นถ้าย้อนไป12 ปีเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่น และก็ปรากฏว่าพอมีคนหัวรุนแรงเนี่ยมาชวน ก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับบอกว่าจะไปต่างประเทศจุดหมายปลายทางเนี่ย ยืนยันว่าไม่ใช่ประเทศที่สามประเทศที่สามไม่ใช่ประเทศไทย แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่เดินทางเนี่ยถูกจับกุมตัวซะก่อนขณะที่เปลี่ยนเครื่องที่ประเทศไทย อ่ะก็เลยเป็นเหตุ ที่ทำให้พัวพันและก็ถูกจับที่ประเทศไทยนะครับ ขณะถูกกักตัวชายคนนี้เนี่ย ก็บอกว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่เนื่องจากว่า แม่คนห่างบ้านน่ะยังไงก็คิดถึงครอบครัว เขาเป็นห่วงแม่ที่สุขภาพไม่ดีครับและอีกภรรยาของเขาก็เพิ่งจะมีลูกคนที่สองได้เพียง2 ขวบในช่วงที่เขาถูก ที่เขาเดินทางและก็ถูกจับตัว เมื่อกลับมาอยู่กับครอบครัวลูกสาวคนเล็กก็อยู่กับเขาแล้วก็อยู่กับภรรยาปรากฏว่าหย่ากันไป ภรรยาหย่านะ
ค่ะ
คือเอาง่ายๆว่าพอมาถูกจับยาวนานเนี่ย ก็ เสียเมียไปด้วยเสียลูกไปด้วยอีกคนนึงหมายถึงว่าหย่าร้างกันไป
อืม
เขาบอกว่าเขาพยายามตามกลับมาให้ได้แต่อย่างน้อยเขากลับบ้านมาครั้งนี้เนี่ยเขาได้เจอแม่ แล้วก็ลูกอีกคนหนึ่งด้วย ระหว่างสอบถาม ก็มีการถามกันครับว่า ระหว่างที่ถูกกักตัวอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ถามจริงๆได้มีการส่งจดหมายออกมาบ้างหรือเปล่าส่งถึงใครหรือเปล่า หมายถึงคนในรัฐบาลเนี่ย ชายชาวอุยกูร์คนนี้เขาบอกว่า เชื่อเลยครับว่าไม่มีการเขียนจดหมายหรอกเพราะไม่รู้จะเขียนให้ใครไม่ได้ข่าวว่าเพื่อนเขียนจดหมายเพื่อนเองก็ไม่มีนะฮะ ทั้งนี้หลังจากที่เดินทางกลับถึงจีนเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคนในหมู่บ้านและทางการจีนก็ได้ทำบัตรประชาชน ให้ใหม่ นะแล้วก็มีทะเบียนบ้านจากนั้นก็จะใช้เวลาดูแลพ่อแม่ช่วยครอบครัวหารายได้ต่อไป เรื่องนี้เป็นประเด็นพอสมควรนะครับไอ้เรื่องบัตรประชาชนเนี่ยพูดกันไปทั้งบอกว่าทำใหม่ทำทดแทนทำอะไร ทางการจีนก็ ยืนยันออกมานะครับบอกว่าการทำบัตรประชาชนครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำให้ใหม่
ค่ะ
นะฮะ
เขาบอกเลยนะคะว่าเขาอยู่บ้านแล้วรู้สึกมันปลอดภัยจริงๆมีความสุขมาก คุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจที่ได้เจอเขาเพราะว่าไม่ได้เจอกันมา12ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วภาพที่ได้เห็นก็คือว่าคุณแม่ของชายชาวอุยกูร์เนี่ยหลั่งน้ำตาร่ำไห้ดีใจเลยบอกว่าเนี่ยแหละลูกได้กลับมาบ้านแล้วคณะของเราที่เดินทางไปเขาก็ขอบคุณนะคะ
ครับ
เอาขนมมาเลี้ยงดูต้อนรับอย่างดีเลยแล้วก็บอกว่าขอบคุณคณะของเราที่มาดูแลความเป็นอยู่ของเขาเขายืนยันได้เลยว่าเขามีความสุขดีค่ะ อันนั้นคือคณะที่คุณภูมิธรรมไปเยี่ยมชอบครอบครัวชาวอุยกูร์ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้ว
ครับ
ไปดูอีกหนึ่งคณะบ้างค่ะคณะของท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทางท่านพันตำรวจเอกทวีเนี่ยควงท่านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปด้วยกันนะคะก็ไปเยี่ยมชาวอุยกูร์อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมือง อีกหนึ่งอำเภอในเมืองคาซือเหมือนกันแยกกันไปห่างออกไปประมาณสัก270กิโลเมตร
แยกกันออกไปครับ
ก็สอบถามถึงความเป็นอยู่แล้วค่ะว่าพอไปอยู่ที่ประเทศจีนแล้วเป็นยังไงบ้างชาวอุยกูร์คนที่ท่านคณะของท่านทวีไปพบเนี่ยบอกเลยว่ารัฐบาลท้องถิ่นพาเขาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยังพาตัวเขาเองกับครอบครัวไปเที่ยวด้วยทำให้เขารู้สึกว่ามันผ่อนคลายสบายใจมากยิ่งขึ้นเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาตอนนี้เขาอายุ36ปีแล้วก่อนออกนอกประเทศไปเนี่ยเขามีลูก3คน อาชีพก็คือช่างตัดผม แล้วคุณจิรายุเองในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนเก่าก็เลยซักถามด้วยเหมือนกันบอกว่าเอาแล้วตอนนั้นคุณหนีออกนอกประเทศไปทำไมล่ะ เขาก็เล่าเลยนะคะว่าตอนนั้นมีกลุ่มก่อการร้ายไปโกหกเขาว่าถ้าไปอยู่ประเทศที่3แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นแต่สุดท้ายเขาก็ไปไม่ถึงประเทศที่3หรอกค่ะก็ไปติดอยู่ที่ประเทศไทยยาวนานกว่า11ปีและพอได้กลับมาแล้วเนี่ยเขายืนยันเลยว่าเขามีเสรีภาพ 100% แล้วเขาก็ขอบคุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องจากเมืองไทยด้วยที่ทำให้เขาได้กลับมาประทับใจมากที่ได้กลับมาบ้านเกิดของตนเองในครั้งนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยความที่มันเปลี่ยนไป
ครับ อืม
10 กว่าปีทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอะไรก็ทันสมัยขึ้นแล้วก็ท้องถิ่นเองจากเดิมที่เป็นเมืองแห้งแล้งกันดารตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาก็คิดแล้วว่าเขาน่าจะสร้างรายได้จากการกลับมาอยู่บ้านได้แล้วยอมรับว่าแรกๆอาจจะเครียดหน่อยว่ากลับมาแล้วรัฐบาลท้องถิ่นจะดูแลยังไงแต่ปรากฏว่าตรงกันข้ามกับที่เขาคิดเลยรัฐบาลท้องถิ่นดูแลเขาอย่างดีจนกระทั่งเขาบอกว่าเนี่ยยังไม่ถึงเดือนดีเลยแต่เขารู้สึกเขามีความสุขเหลือเกินมากกว่า11ปีที่อยู่ในห้องกักกันของเราด้วยค่ะ
อืม กลับไปก็เลยปิ๊งไอเดียบอกว่าทำมาหากินได้แน่นอน
ค่ะ
เพราะโลกมันเปลี่ยนไปอาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ทำมาค้าขายอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ในฝากฝั่งหนึ่งเนี่ย หลังจากที่ได้ไปเยี่ยม ชาวอุยกูร์ในส่วนที่เดินทางกลับบ้าน ภารกิจทั้งวันเลยนะครับ ทั้งสองคณะเนี่ยทั้งคุณภูมิธรรมคุณทวี คุณภูมิธรรมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีก็นำคณะเข้าเยี่ยมชมมัสยิด อิดกะครับซึ่งเป็นหนึ่งในมัสยิดที่ได้ชื่อว่า ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มัสยิดแห่งนี้มีอายุมากกว่า 500 ปีครับตั้งอยู่ในย่านใจกลางเมืองคาซือ ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับการโปรโมทอย่างเป็นทางการ อิหม่ามผู้ดูแลมัสยิด ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชาวมุสลิมอุยกูร์เนี่ยได้กล่าวผ่านล่ามว่า ดีใจที่ชาวอุยกูร์เดินทางกลับมาจากประเทศไทย ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงครับปัจจุบันจีนนั้นมีกฎหมายคุ้มครองทุกคนที่กลับมา พวกเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ และก็สามารถใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขวันนี้ซินเจียงอุยกูร์พัฒนาไปมาก
ค่ะ อิหม่ามเนี่ยนะคะยังบอกด้วยนะคะบอกชอบประเทศไทยด้วย ชอบดูภาพยนตร์ของไทยด้วยรู้จักประเทศไทยพอบอกว่ารู้จักประเทศไทยชอบภาพยนตร์ไทยท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านก็เลยบอกว่างั้นมาเที่ยวประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวท่านจะพาไปเยี่ยมชนที่นั้นที่นี้เลยนะแล้วก็จะพาไปพบกับท่านประธานรัฐสภาก็คืออาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทาด้วยเพราะว่าเป็นชาวมุสลิมเหมือนกันจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมคารวะกันด้วยนี่คือการพูดคุยที่เป็นการตอกย้ำว่าชาวอุยกูร์ทุกคนที่เดินทางจากประเทศไทยเรากลับไปอยู่ที่ประเทศจีนทุกคนมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะคณะของไทยเราก็เอาเรื่องที่เราได้เจอกับชาวอุยกูร์ทั้งหมดได้พูดคุยทั้งหมดนี้ไปสรุปแล้วก็เสนอแนะกับทางคณะของทางการจีนพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะทุกอย่างจบลงด้วยความยินดีตอนนี้คณะของรัฐบาลไทยก็ออกเดินทางจากท่าอากาศยานเมืองคาซือเมื่อช่วงสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะเดี๋ยวเตรียมจะเดินทางกลับมาบ้านเราก็น่าจะถึงบ้านเราสักประมาณตี 3ก็คงจะมีคนไปต้อนรับไปรอถามกันอีกทีแหละว่าบรรยากาศเป็นยังไงนักข่าวบางส่วนอาจจะไปกันแล้วก็ดูว่าเอ๊ะกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างหรือไม่ก็รอพรุ่งนี้เช้าสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมรัฐมนตรีทวี
ครับ
อีกครั้งหนึ่งก็ได้
ครับ
นะคะ
ครับ แต่ในช่วงเดินทางในระหว่างเดินทางแล้วมีช่วงจังหวะหยุดพักนี่นะครับ ในช่วงเย็นๆเนี่ยคุณภูมิธรรม ก็ได้มีการ มีโอกาสได้วิดีโอคอลกับ ชาวอุยกูร์นะครับที่เดินทางกลับมาอยู่อย่างน้อย3คนนะที่เขาพูดคุยกันตามภาพเนี่ย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ คล้ายๆกันนะครับบอกว่า การได้กลับจีนในครั้งนี้ถือว่าดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่เคยมีการเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือ คนที่วิดีโอคอลมาพูดคุยเนี่ยก็คล้ายๆกับที่ทางคณะของคุณภูมิธรรม ลงพื้นที่ไปเจอแล้วก็พูดคุยเนี่ยมีคำพูดออกมาคล้ายๆกันทั้งเรื่องของความรู้สึกทั้งเรื่องของจดหมายนะฮะอีกรายหนึ่งที่พูดคุยกันนะฮะที่คุณภูมิธรรมนั่งยิ้มอยู่นี่ก็คือเขาบอกว่าเขาดีใจครับที่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขดี
ค่ะ
แม้ว่าอยู่ที่ประเทศไทยถูกกักขังก็ไม่ได้เคยถูกทำร้ายอะไรนะครับ
คือพื้นที่ไกลๆมาก
กลับมาก็ยังดีกว่า
พื้นที่ไกลมากก็ต้องมาพูดคุยกันทางวิดีโอคอลแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ขณะเดียวกันค่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและเป็นประเด็นดราม่านะคะคุณรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทูตนอกแถวระบุนะคะว่า ถ้าคิดตามสามัญสำนึกปกติเลยอะไรจะอยู่ในผลประโยชน์ของจีนมากกว่ากันระหว่างที่เราทำให้เขาอยู่ดีมีสุขกลับคืนสู่สังคมท่ามกลางญาติพี่น้องได้ตามปกติในที่สุดกับการที่จะไปลงโทษกดขี่ทำร้ายคนเหล่านั้นเชื่อว่าผลประโยชน์ของจีนอยู่ที่ประการแรกค่ะก็คือทำให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ดีมีสุข
อยู่กับญาติพี่น้อง
ใช่เลยค่ะ
ครับ
ดังนั้นคุณรัฐชาลีจันทร์ก็บอกว่าอย่าลืมว่าคนเหล่านี้เขามีสัญชาติจีนเป็นคนจีนจีนก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลและนี่ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะคะก็มองว่านี่น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนแล้วว่าเราได้ตัดสินใจถูกแล้วเพราะว่าถ้าส่งไปประเทศที่3แล้วจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสวัสดิภาพหรือว่าความเป็นอยู่ของคนเหล่านี้นั้นจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ คือในระหว่างทางของการเรียกร้องของคนนอกนะคนที่อยู่รอบนอกดีกว่าไม่อยากใช้คำว่านอกที่อาจจะเป็นห่วงรู้สึกเป็นห่วงว่าถ้าชาวอุยกูร์เหล่านี้กลับบ้านแล้วเนี่ยครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะเคยปรากฏภาพของการถูกทำร้าย หรือถูก กดขี่ยังไงก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับแต่ครั้งนี้ในเมื่อกลับไปแล้วแล้วภาพที่ปรากฏก็เห็นแล้วว่าเขากลับไปสบายดีแล้วก็ได้รับการยืนยันชัดเจนว่ายินดีที่ได้กลับบ้านมาพบหน้าครอบครัวนะฮะก็เราน่าจะคลายมากขึ้นกับกระแสความเป็นห่วงเป็นใยนะครับก็เชื่อว่า
ค่ะ
คนไทยหลายๆคนที่ติดตามเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งนักสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะคลายความกังวลลงไปได้บ้าง
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เอามาโจมตีรัฐบาลทางคุณรัฐก็บอกว่าน่าจะหยุดกันได้นะคะแล้วว่ารายละเอียดเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าชี้แจงกับนานาประเทศอื่นๆต่อไปที่เขายังติดใจสงสัยเกี่ยวกับกรณีที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ครับ